สวัสดีครับสวัสดีคนดูทุกๆคนที่เข้ารับชมคลิปและชมโฆษณาครับพี่น้อง จะใช้เป็น EP 1พาชมตลาด วัดสะพานสูงเขตบางซื่อนะครับณเช้านี้เวลา 4:30 ครับ ผมจะพาเลาะชม เลาะเที่ยว ตลาดนัด วัดสะพานสูงนะครับณเวลาเช้าๆนี้ 4:30 นะครับพี่น้อง ผมได้มาทำธุระ อยู่แถวเขตบางซื่อมาซื้อถั่วลิสงป่นนะ ตลาดนี้จะมีทุกเช้าๆนะฮะ ทุก ประมาณ 7 โมงตลาดนี้ก็จะทำการปิดเลยนะฮะ จะใช้ โอ้ คนเยอะมากเลยพี่น้องโอ้โห ดูเดียว พาเดิน ช้าๆดูตลาด วัดสะพานสูงนะ ตั้งอยู่ในเขตบางซื่อกรุงเทพมหานครนะครับพี่น้องณเช้าๆนี้ครับ โซนนี้จะเป็นโซนตลาดหมูนะ โอ้โห ตลาดใหญ่มากเลยนะครับตั้งอยู่บริเวณวัดสะพานสูงเลยนะ จะใช้หลาย EP นะครับ เดินไปทีละสอง ดู น้อง ผมไม่เคยมารีวิวเลยนะครับที่ตลาดวัดสะพานสูงครับ แต่ผมรู้ว่าตลาดนี้จะเปิดทุก เช้าๆเลยฮะ โอ้ มาลิ้นฟ้าพี่น้องเอ้ย มาลิ้นฟ้า อันนี้โซนนี้จะเป็นโซนตลาดผักนะ พวกผัก
พี่ก็โยนใส่เข้าไปเลยก็ได้
ตลาดวัดสะพานสูงตั้งอยู่ในเขตอำเภอบางซื่อกรุงเทพมหานครนะครับ อันนี้โซนนี้จะเป็นโซน ผักล้วนๆเลยครับ30 บาท น่าเช้าๆนี่คนเยอะมากเลยนะ เพราะตลาดนี้ในตลาดนี้จะมีทุกเช้านะครับ น่าจะ ตลาดนี้จะปิดไม่เกิน8 โมงนะ8 โมงก็ปิดทำการนะเพราะว่ามันอยู่ติดถนนนะ จะทำให้รถติด เลยเขา มีกำหนดกฎเกณฑ์เวลานะ เปิดตั้งแต่ตี 3ตี 4นะฮะ ก็จะปิด ประมาณไม่เกิน8 โมง 7 โมงก็ปิดแล้ว แล้วทำการล้างตลาด จากนั้นก็จะเป็นการ ทำวัด ของพระภิกษุสงฆ์ โอ้โหพี่น้อง โซนนี้จะเป็นโซนตลาดปลานะ ปลาหมอ ยาวมาเลย โอ้โห ขอบคุณทุกการรับชมที่ขอบคุณที่รับชมโฆษณาไปด้วยนะครับพี่น้องสวัสดีครับ